ผมอ่าผ้าห่ม
อืมไม่ใส่แมสแล้วป้า เขาไม่เลิกใส่แมสฉีดยาแล้ว
ไม่ใส่หรอกฉันฉีดยาละ
ป้าฉีดยากี่เข็มละป้าหนูฉีด
สองสองโอ้ยตั้งนานแล้วสองเข็ม
ฉีดของอะไรป้า ป้าน่ะ
ไม่รู้ของอะไรเขาอ่า
เอาไม่รู้ของอะไร
จำจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก
หนูนอนสามอาทิตย์เต็มๆเลยนะ
เพราะว่า เหรอ
นอน หลับฝันดีไปเลย คนละโลกไปเลย
เหรอ
มาเดินหน้า หนูฉีดมาเดินหน้าป้า
ไม่รู้อะไรของอะไร เอา เอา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 นี่นี่นี่
เอา เอา โอ้ย ต้องเจ้าของบ้านเขาทำแล้วก็ดันไปเรื่อย
อือหือ
โอ้ยนกฮูก ค่ะ ดูถั่วค่ะ ดูถั่ว ให้ดูถั่ว อุ้ย ให้ดูถั่วค่ะ ถั่วปลอดสาร ดูคุณป้าน่ะ เขาจ้างคนมาตัดยงตัดหญ้าเด้ เออ
จ้างตัดหญ้าแล้ว
ถั่วมันยังไม่ไม่ยังไม่โตเนาะ
แล้วตัดแล้วตัดตัดต้นไม้น่ะเห็นไหม
อ๋อตัดต้นไม้อีก เปิด
สามร้อยห้าสิบตัดต้นไม้
อย่างน้อยเป็นติล่าหนูจ้างไปแปดร้อย
เหรอ
เออ เท่านี้แหละ
มันตัดจริงๆมันออกมาน่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่ไม่ตัดแล้วมันเป็นร่มแล้วมันไม่เป็นหมากถั่วไม่เป็นหมากใช่
ใช่ไหม เนี่ย
ใช่
เอาเนี่ยปลูกตั้งนานแล้วยังได้เท่านี้เนาะ
อืม
ทางนู้นน่ะ
อ่า
ไม่ได้เลย
ทั้งนั้นมันมันเป็น้ร่มมากแล้วไม่ปลูกตรงโน้น
โอ มี ดัดเด็ดกี่ชุดแล้วนี่ เด็ดกี่ชุดแล้วนี่ ปกตินี่ย้อยเต็มขาวจั่วเลยเด้เนาะ อันนี้มันเป็นสีเขียวไหมเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ ใช่ถั่วเขียว
เป็นถั่วเขียวแล้ว
ถั่วเขียวไม่ใช่ถั่วถั่วขาว
อ๋อ ปกติมันเป็นขาวเด้ ขาวยาวอวบเด้
โอ้เราไม่ได้ปลูกถั่วขาวอ่ะถั่วขาวมันเหนียว
เอ้า
มันไม่กรอบ
คราวนี้ก็ปลูกอันเดิมนี่ไม่ใช่เหรอป้า
ใช่การเดิมนั่นแหละ
ก็อันเดิมแหละเนาะ
อืมอันนี้มัน
ว้ายเฮาอย่างเนาะ
อันนี้มันมันกรอบ
ฉันอยู่สกลเด้อย่าลืมนะ <laughs> อันนี้มันกรอบใช่ถั่วกรอบ
อืม
โอ้ยสุดยอดเลย แต่ป้าเขาเด็ดมาให้แล้วแหละเขาโทรมาไอเราโทรจองไว้ ป้าเด็ดมากี่ชุดแล้วป้า
เก็บไปสามสี่ชุดแล้ว
น่าสามสี่ชุดป่านนั้นว่าบ่มีบ่มี
โอ้มี
<laughs>
กินทั่วคน
มันไม่พอคน
กินทั่วคนก่อนอืม
มันไม่พอคน
เจ้าของยังไม่ได้กิน
ป้าดหมาตัวใหญ่ค่ะ
มันยังไม่ออกตอนตอนเธอโทรมามันยังไม่ออก
ใช่ไหม
ยังไม่ออกเม็ดลูก
บางคนเขาก็จองจองเงินไว้แล้วอย่างนี้เนาะคนเขาอยากได้อ่ะ
อือหือ
อือหือ ป้าดพริกอะไรอย่างนั้นป้านั่นนะ นี่ไหม
อือหือ
นี่ไหม
พริกหยวก
เอ้าสันวะ พริกหยวกขาว
อืมพริกหยวก
อือฮึ
อือหือ
พริกหยวกป้าขอ
นี่ผั
ขอกินหน่อยเด้อ
นี่ผักขมต้มกินดีนะเนี่ย
ขอกินหน่อยเด้ออันนึงหน่อยเด้อ
อ่า
อือฮะ ได้มักทั่วแหละบ่เอาแล้วผักขม
เก็บเก็บเอาไอ้ต้นต้นมันสิเออเออ
เออนี่แหละ
อือหือ
ไม่อัดอัดวิดีโอเฉยๆเพราะว่า
อือหือ
ป้าเก็บให้แล้วไง
อ่า
อันนี้มันหมดแล้ว ตัวอวบมันหมดแล้ว
เก็บเก็บเก็บไปแล้วต้นฝักใหญ่ๆมันเก็บไปหมดละ
อือฮึ อือฮึ กินเขียวๆนี่แหละมันดี ยุงเหรอ ไม่ยุง
ยุงใช่ยุง
อืม ถ้าเราอายุเท่ากันเราก็เป็นฝาแฝดกันได้นี่ เหมือนทรงผมเขาเหมือนกัน <laughs> ทรงผมเหมือนกัน <laughs> เป็นฝาแฝดกันได้ถ้าอายุเท่ากัน
อืม
แฝดคนละ
ผมฉัน
แฝดคนละปีเนาะ
ผมฉันมันร่วงหมด
อ๋อตามอายุมันเลยตอนแรกนึกว่าจะทำสีขาวด้วยนี่ ว่าหลักไล่หมา อืม หลักไล่หมา เอาสำนี่แหละหลักไล่หมา เออเดี๋ยวก็จับอบเด้เนี่ย โอ้บอยู่สกลเด้นี่